บทที่สิบแปดพกมีหานภาวนาเมตตาใหญ่เอวันเมสุตังเอกังตะมยังภาวาสาวาติยังมีหาลาติเจตวานีหานาธาปีติกาสาอามีตาลโคภาวา <c oughs> พีคูอามันเตสีพีข่าวติผาทางเตติเตพีคูภาวาตัวปาาราชสาุสุภาภาเหทาโวจาเมตายาพีกะเวเโตมุตตายา อาเสวิตายะภาวิตายะภาุลีกาตายะญาณีกาตายะวัตถุกาตายะอาโนติตายะปาลิติตายาะสุซา马าตายะเอกาทาสานิสังสาปติกังฆาคาตามีเอกาทาสา,ส,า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 ,ส,าสุขังสุปาติสุขัง,ขงปาติปุจจตนะีนาปาปากังสุปินังปัสสติ มนุส้าหนังปิโยโหติอามนุส้าย,ยังปิโยโหติเทวตาราคันตินาสาอาคีวาวิสังวาสตังวากาตาติตูวะตังจิตังสมาธิยติสุขาวันนงวิปัสสีทาติอาสัมบมุญหูกาลังกาโรติหุวตาลิงอาปาติวิชาโตพัมะโลกุปะโคโหติเมตายาพิเวเทโตมุตายาอาเซวิตายา พาวีกตายาพาวุิกตายายานิกตายาวัชุกตายอาอนุทิตายาปาลิติตายาสุสามาลาทายิเมเอกาทาสังสะปฏิทังครับ อนทีอานุทีโซปะระณาเมตตาเจโตมุติอาทีโอทีโซปะระณาเมตตาเจโตมุติอาทีทีซาปะระณาเมตตาเจโตมุติกาติห้ากาเลหีอานุทีโซปะระณาเมตตาเจโตมุติกาติห้ากาเลหีโอทีโซปะระณาเมตตาเจโตมุติกาติห้ากาเลหีทีซาปะระณาเมตตาเจโตมุติปัญจห้ากาเลหีอานุทีโซปะระณาเมตตาเจโตมุติสัตตาห้ากาเลหี โมทีโซภะรนาเมตตาเจโตมุตีทาสาห้าการลหีทีสาภะระนาเมตตาเจโตมุตีกาตาเมหีปัญจาห้าการลหีอาโนทีโซภระนาเมตตาเจโตมุตีสัพเพสัตตาหาเวลาปยาปชานีคะสุขีอัตานังเปรยันโตสัพเพปานาหาเวลาปยาปชานีคะสุขีอัตานังเปรยันโตสัพเพปุตา ขาเวลาปยาปชานิคาสุข nope. ีอ <m ess ing> ัตานังเปรียละันตุสัเพปุกาลาขาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเปรียละันตุสัเพออัตตาภาวะปริยปนาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเปรียละันตุยิเมหีปัญจห้ากะเลหีอานุทิโสภะนาเมตตาเจโตมุติคาตามีหีสัตตาห้ากะเลหีโอทิโสภะนาเมตตาเจโตมุติสภาหีติโย อ่างเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังเปรันตัสซาเพอปุริซาห่างเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังเปรันตัสซาเพอฮารยาห่างเวลาพยาประชานิคาสุขีอัตานังเปรันตัสซาเพออาณาลยา อ่าเวลาพยาประชาชนีคาสุขีอัตานังเปรย์หลันตูซาเพธีวาอ่าเวลาพยาประชาชนีคาสุขีอัตานังเปรย์หลันตูซาเพมนุสาอ่าเวลาพยาประชาชนีคาสุขีอัตานังเปรย์หลันตูซาเพวินีปาริกาอ่าเวลาพยาประชาชนีคาสุขีอัตานังเปรย์หลันตุอิเมหิสัตตาหาการเลหิโหติโสภะนามีตาเจโตมุติกาตาเมหิจ่สซาภาห้าการเลหิทีซาภะนามีตาเจโตมุติ สัพเพปุราธิมายาธิสายสัตตาของเวลาเบียปชาณิคาสุขีอตานังเปรย์หันตุสัพเพปปัชฌมายาธิสายสัตตาของเวลาเบียปชาณิคาสุขีอตานังเปรย์หันตุสัพเพอุตรายาธิสายสัตตาของเวลาเบียปชาณิคาสุขีอตานังเปรย์หันตุสัพเพท่ากินายาธิสายสัตตา เอาเวลาพยาประชานิค้าสุกีอัตานังเปรยหันตูสภเพปุราธิมาญานุดีสายสะสตาเอาเวลาพยาประชานิคาสุกีอัตานังเปรยหันตูสภเพปปจิมาญานุดีสายสะสตาเอาเวลาพยาประชานิคาสุกีอัตานังเปรยหันตูสภเพอุตลาญานุดีสายสะสตาเอาเวลาพยาประชานิค้าสุกีอัตานังเปรยหันตุสภเพทากินายาอนุดีสายสะสตา อเวลาพยาปรชานิคาสุขีกัตานังเปรยันตุสเพเอะธิมายาธิสายยะสัตตาอเวลาพยาปรชานิคาสุขีกัตานังเปรยันตุสเพอุปาลิมายาธิสายยะสัตตา อ่าเวลาปยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริลันตูสะเพปุราติมายาทิสายะปานาอ่าเวลาปยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริลันตูสะเพปชิมายาทิสายะปานาอ่าเวลาปยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริลันตูสะเพอุตรายาทิสายะปานาอ่าเวลาปยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริลันตูสะเพ ให้กินายาทิสายปะนาเอาเวลาปยาปชาญาคาสุขีอัตานังเปรยัลตุสะเพปุราติมายาอนุติสายปะนาเอาเวลาปยาปชาญาคาสุขีอัตานังเปรยัลตุสะเพปจิมายาอนุติสายปะนาเอาเวลาปยาปชาญาคาสุขีอัตานังเปรยัลตุสะเพปุตตลายาอนุติสายปะนา หงเวลาปพยาประชานีคาสุขีอัตานังเปรยันตูสะเพธินายาอานุติสายยปนาหาเวลาปพยาประชานีคาสุขีอัตานังเปรยันตูสะเพธิบายาทิสายยปนาหาเวลาปพยาประชานีคาสุขีอัตานังเปรยันตูสะเพธอุปาลิมายาทิสายยปนาหาเวลาปพยาประชานีคาสุขีอัตานังเปรยันตูสะเพธปุราทิมายาทิสายยปุตาหาเวลาปพยาประชานีคาสุขีอัตานังเปรยันตูสะเพธปทิมายาทิสายยปูตา อเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตานังเปริหันโตสะเพอุตาลายาติสายยปุตตาอเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตานังเปริหันโตสะเพทังกินายาติสายยปุตตาอเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตานังเปริหันโตสะเพปุลาธิมายานุติสายยปุตตา อ่าเวลาปยาประชานิการสุขีอัตานังปรยันตุสาเพยปจิมยานุติสายะปตาอาเวลาปยาปรชานิกาสุขีอัตานังปรยันตุสาเพยุตลายานุติสายะปูตาอาเวลาพยาปรชานิกาสุขีอัตานังปรยันตุสาเพยุตใหานุติสายะปูตาอาเวลาพยาปรชานิกาสุขีอัตานังปรยันตุ สัพเพอุปาลิมายาติสายยปุตาเอาเวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเปรีังตัวสัเพปุลาติมายาติสายยปุคาลาะเอาวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเปรีังตัวสัเพปัญชิมายาติสายยปุคาลาะเอาวลาปยาปชานิคาสุขีอัตานังเปรีังตัวสัพเพตลายาติสายยปุคาลา อาวเวลาปยาปัญชานีคาสุกีอตานังเปรี่ยนตัสัพเพได้ในยาติสายะปุขลาอาวเวลาปยาปัญชานีคาสุกีอตานังเปรี่ยนตัสัพเพปุลาทิมาญานุติสายะปุขลาอาวเวลาปยาปัญชานีคาสุกีอตานังเปรี่ยนตัสัพเพปจิมายานุติสายะปุขลาอาวเวลาปยาปัญชานีคาสุกีอตานังเปรี่ยนตัสัพเพอุตระยานุติสายะปุขลา อาวเวลาปยาปชานีการสุข да, to <Yeah. S 2> <un> well ีกตานังเปรยันตุสัพเพรีนายะอนุทิสายยะปุขละอาวเวลาปยาปชานีการสุขีกตานังเปรยันตุสัพเพเฮติมายะทิสายยะปุขละอาวเวลาปยาปชานีการสุขีกตานังเปรยันตุสัพเีอุปาลิมายาทิสายยะปุขละอาวเวลาปยาปชานีการสุขีกตานังเปรยันตุสัพเีปุราติมายาทิสายะตาภาวะปริยปนา อเวลาปยาปชานีคาสุภีอัตานังเปรยันตูสะเพปชีมายาติสายาตะภาวะปริยาปนาอเวลาปยาปชานีคาสุภีอัตานังเปรยันตูสะเพอุดารายาติสายาตะภาวะปริยาปนาอเวลาปยาปชานีคาสุภีอัตานังเปรยันตูสะเพทินายาติสายะ อัตตาภาวะปริยปันาอาเวลาปริปชาณีคาสุขีอัตานังปริยันตุสะเพปุราธิมายานุทิสยยะตาภาวะปริยปันาอาเวลาปริปชาณีคาสุขีอัตานังปริยันตุสะเพปัจฉิมายานุทิสยยะตาภาวะปริยปันาอาเวลาปริปชาณีคาสุขีอัตานังปริยันตุสะเพอุตรลายานุทิสยยะตาภาวะปริยปันาอาเวลาปริปชาณีคาสุขีอัตานังปริยันตุสะเพ ท้ายกินายาทีทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาปริปชานิกาสุขีอัตานังปรยนตสัเพเหทิมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยปนาเวลาปริปชานิกาสุขีอัตานังปรยนตุสัเพอุปัลิมายาทีสายะตาภาวะปริยปนาเวลาปริปชานิกาสุขีอัตานังปรยนตุสภา ปุราติมายาทิสายาติโยังเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตตานังปรัญตูสภะปจิมายาทิสายาติโยังเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตตานังปรัญตูสภาอุตรายาทิสายาติโยังเวลาปยาปจานิฆาสุขีอัตตานังปรัญตูสภาท่ากินายาทิสายาติโยหาเวลาปยาปชานิกาสุขีอัตตานังเปรัญตูสภาปุราติมายาหนุทิสายาติโยหาเวลาปยาปชานิกาสุขีอัตตานังเปรัญตู สภาระจิมายาอนุดิสายยั่ยโางเวลาพยาปนิกาสุขีอัตนางรรเทาตัตสภาวะตาลายอนุดิสายยั่งยโสแหงเวลาพยาปนิกาสุขีอัตนางรรเตัสภาทีินายอนุดิสายยั่งยหเวลาพยาปนิกาสุขีอัตนาบรรเทาตัสภาวะเหติมายาติสายยั่งยโสแหงเวลาพยาปนิกาสุขีอัตนางรรเทาตั าภาอุปาลิมายาติสายยะกิโยอวเวลาพิยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริหันตูสัพเพปุลาติบายาติสายะบุริซาอวเวลาพิยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริหันตูสัพเพปชิบายาติสายะปุริซาอวเวลาพิยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริหันตูสัพเพอุตรายาติสายะบุริซาอวเวลาพิยาปชาณิคาสุขิอัตานังเปริหันตูสัพเพไชกินายาติสายะบุริซา อวเวลาพยาปชนิกาสุขลอตนางปรียงรัวสภีปุราตีมายานุทิสายาปุริสาอาวเวลาพยาปชรนิกาสุขอตนาณเปรียงรัวสภาปัจเมายานุทิสายาปุริสาอาวเวลาปยาปชรนิกาสุขอตนาเปรยรัตัวสัพอุตลายานุทิสายาปุริสาอาเวลาปยาปชนิกากุขลตอตนาณปรีงรนตัวสทังขินายานุทิสายาปุริสาอเวลาพยาปัชนิกาสุขอัตนางเปรียงันตูสภพเฮธิมายา เิสายปุริสาเอาเวลาปยาปชาณิกาสุขีอตานังเบรียนตตสะเพอุปาลิมายาติสายปรสาอาเวลาพยาปชาณิกาสุขีอตานังเรียนโตสเพปุระทิมายาติสายะียะอวลาพยาปชานิกาสุขอารังเรยนตสะเพปมายาสายย อาเลาพยาาชนาสุขีอตานังเบเรนโตาเปอุตลายาทิาลิยาอาเลาปยาาชนอาสุขีอตานังเบเรนโตาเทยินยทิาลิยาอาเลาพยาานเกาสุขีอตานังเเนโตาเพุลาธิมายานุิาาลิยาอาเวลาปยาบาชนาสุขีอตานังเเรนโตาเพปจิมายานุธิาาลิยาอาเวลาปยาบาชนาสุขีอตานังเบเนโตาเปอุตลายานุิาาลิยาอาเลาปยาาชนาสุขีอตานังเเนโตาเพ ထာကိနာညာနူဒီစာညာလီယာ อ่าเวลาพยาปัญคาสุขีอตานังปรยัตสเพเหติพยาดิสยะหลิยาอาเวลาพยาปัญญาสุขีอตานังปรยัตสเพอุปาริมายาติสายะหลิยาอาเวลาพยาปัญญาสุขีอตตานังเปรยัโตสเพบุลธิมายาติสายะนาลิยาอัาเวลาพยาปัญคาสุขีอตานังปรยัตสเพปเจมายาติสายะนาลิยาอาเวลาพยาปัญญาสุขีอตานังเปรยันโตสเพตระลายาติสัยะนลิยาอาเวลาพยาปัญญาสุขีอตานังปรยลันโต สัพเพทินายเทสาณะลียาเอาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตตานังเปรย์รันตัวสัพเพโุราตีมายานุดีสายญาณะลียาเอาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตตานังเปรย์รันตัวสัพเพปุราตีมายานุดีสายญาณะลียาเอาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตตานังเปรย์รันตัวสัพเพอุตรายานุดีสายญาณะลียาเอาเวลาพยาปัานิคาสุขีอัตตานังเปรย์รันตัวสัพเพ ข้ากินายานุดิสายานียาเอาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนางเบรยันตาเพหิติมายาติสายานียาเอาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนางเบรนตซาเพอุปะลมยาติสยานยาเอาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนางเบรยันตาเพปุราติมายาติสายยติวาอาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนางเบรยันตาเพปชีมายาติสายยัเวาอาเวลาพยาปัจานิกาสุขีอัตนาเบรยันตาเพอุตตาลายาติสัยยติเอวาเอาเวลาปยาปัจานิกาสุ ดีซยัติวะเวลาปยาปชานิกาสุขีกตานังเปรยันตูสเพปุราติบายานุดีซยัตวะเวลาปยาปานิกาสุขีกตานังปรยันตูสภพปจิมายานุดีไซนยวติวะเวลาปยาปชานิกาสุขีกตานังเปรยันตุสเพอุตรายานุดีสซยัติวะเวลาปยาปานิกาสุขีกตานังเรยันตูสภพทีมายานุดีตซนจยัติวะเวลาปยาปชานิกาสุขีกัตานังเปรยันตัู ปาริมายาดิสายติวาเอาเวลาพยาปชาัญญาสุขีกัตตาณังเปรียรันโตสเพปุริติมายาดิสายตุมานุสาเอาเวลาพยาปชาัญญาสุขีกัตตาณังเปรียรันโตสภีปจิมายาดิสายามานุสาเอาเวลาพยาปชาัญญาสุขีกัตตาณังเปรียรันโตสเพอุตรายาดิสายามานุสาเอาเวลาพยาปชาัญญาสุขีกัตตาณังเปรียรันโตสภีตังกินายาดิสายามานุสา อาเวลาพยาประชานิคาสุขี s, refugees, i i i ้อาตานังปรย์หลัตโาเพยปูรติมัยานุดีสาญมนุสาอางเวลาพาประชานิาสุขีอาตารนังปรยันะเพยปจิมัยญานูดีสาญามนุสาเวลาพยาประชานิคาสุขีอตานางปรย์ลัตโตะเพอัตรายานุดีสาญมนุสาเวลาพาประชานนคาสุขี้อาตานังปรยลันโต သာပေတံဣဏံရာညာရတိဇာယမนุစာဝေလာပยาပစ္စာနိကာသုခိအတနံပရေတောသာပေဟိမယာတိဇာယမนุစာဝေလာပยาပစ္စာနိကာသုခိအတနံပရေတောသာပေဥပလိမယာတိဇာယမนุစာအဝေလာပยาပစ္စာနိကာသုခိအတနံပရေလံတောသာပေပုလတိမယာတိဇာယပိလိပါတိကာ อ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเบเรนโตัพเพ่ปจิมายาติสายาวินิปาริกาอ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเบเรนโตัพเพตาลายยาติสายาวินิปาริกาอ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเบเรนโตัพเพ่ท้ายหินงยาติสายาวินิปาริกาอ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเบเรนโตัพเพปุลาติมายาโนดิสายาวินิปาริกาอ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเบเรนโตัพเพ่ปจิมายาโนดิสายาวินิปาริกาอ่าเวลาปยาประานนคาสุคีอัตานังเนตสัพเร อุตาลาญาโนดิสายะวินิบาติกาอังเวลาปยาปจานิคาสุขีอัตานังเพรญตัวสะเพทิถายาโนดิสายะวินิบาติกาอังเวลาปยาปจานิคาสุขีอัตานังเพรญตัวสะเพเทธิมาญาติสายะวินิบาติกาอังเวลาปยาปจานิคาสุขีอัตานังเพรญตัวสะเพอุปาลีมาญาติสายะวินิบาติกาอังเวลาปยาปจานิคาสุขีอัตานังเพรญตัวเตอิเมหิทาสาหักกะลยีทิสาพลานมิตาเจโตมุติ ตาเพสังสาตานางปีพระนังวาเจตวาอัปีพระนายาอุปาคาตังวาเจตวาอนุปาคาเตนา สันตาปังวเจตวาอาสันตาเป็นอาปาริยธานังวเจตวาอาปาริยาธาในนาวิเหตสังวเจตวาอาวิเหสายาสัเพสัตตาอาเวลีโนหุตุมาเวลีโนสุกิโนหุตุมาทุกิโนทุกิตาตาหุตุมาทุกิตาตาติอิเมหิอาตาหักะเลหิสัเพสัตตาเมตายาติเมตตาตังธรรมเจตายาติติเจโตสัพพะพยาปัถาปริยุ ขานิยมูจติติวิมุติเมตตาจตโตยมุติจติเมตตาเจโตยมุติเมตตาพัมมาวิหะภาลนาทิจิตาบทที่19เทวตาอุโยชนะคาถาทุขาปัตตาจานิทุกขาพยาปตตาจานิพยาโสกาปตตาจานิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจารามิสิสัมปตาปุญญาสัมปทางสพเพ เทวานุโมูถันตูสะพาสะปติสิทธิยาทานังทาันตูสาทายาสี่หลังหลักันตูสาพาทาภาวนาปีลาตาหัวตุคันชาตูเทวตาคตาสาเพพุทธาปราปตาปัเจกิญนันจายังผ้าหลังอรหันตานันจเตเซน่าละขังผ่านธามิสัพพโสสาเพพุทธาปราปตาปัจเจกิญนันจายังผ้าหลังอรหันตานันจเตเซน่าละขังผันทามิสัพพโซสาเพพุทธาปราปตาปัจเจริญนันจายังผ้าลัง อรหันตานันจาเตเจนั่งคะั้งผันทามีสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานนันใจอย่างพ้าลังอรหันตานันจาเตเจนัรงคะข้งผันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันใจอย่างผ้าลังอรหันตานันจเตเจนั่งคะข้งบันทามีสัพพโซสัพเพพุทธาภราปัตตาปัจเจกานนันใจอย่างผ้าลังอรหันตานันจาเตเจนั่งคะข้งผันธามีสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานนันใจอย่างพ้าลัง อรหันตานันจเตเจนัลงรังผันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปเจกันนันใจยังผ้าลังอรหันตานันจเตเจนัลงรังผันธามิสัพโสสัพเพพุทธาปลาปตาปเจกันนันใจยังผ้าอรหันนันตานันจาเตเจนัลงรังผันธามิสัพโสด้วยอนุภาพแห่ง สัจจะทิฏฐานอนุภาพแห่งความเพียรและนิรงแห่งการบูชาพระลักนาไตยด้วยการสาทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระผิตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ปุนจากถุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสยาธยยมนตลและทร,รวัะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรยให้แกข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเลียนยอดเศรษฐีเลียนใบกู่แปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตฐงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกการเทินสาถุ